สวัสดีค่ะ พบกับทรายนะคะ หมอแว่นตาสาขาเทียนดัดนะคะ คุณมีปัญหามองไกลก็ไม่ชัด มองใกล้ก็เบลอแว่นใส่แว่นอยู่ตลอดเวลาใช่หรือไม่คะโปรเกรสซีฟหรือเลนส์หลายระยะ คือคำตอบสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตายาวตามวัย ใช้เลนส์เดียวสามารถมองได้ทั้งระยะใกล้ เช่นมือถือ ระยะกลาง เช่นหน้าจอคอมพิวเตอร์ และระยะไกล ขับรถหรือดูทีวี ต่างจากเลนส์สองชั้นที่ไม่มีเส้นตัด เลนส์โปรเกรสซีฟไม่มีรอยต่อดูเป็นธรรมชาติ และทันสมัยกว่า ข้อดีของเลนส์โปรเกรสซีฟสวยงามไม่มีรอยเส้น สอง. เปลี่ยนระยะการมองได้ลื่นไหล สาม. สะดวกสบายไม่ต้องพกแว่นหลายอัน แต่การใช้เลนส์โปรเกรสซีฟให้ work ต้องอาศัยการวัดสายตาและค่าพารามิเตอร์ที่แม่นยำทันสมัย ที่ร้านหมอแว่นตา เรามีบริการตรวจวัดสายตาโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมแนะนำเลนส์ที่เหมาะสมกับการใช้งานของคุณจริงๆ มีบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน อยากมองชัดทุกระยะในแว่นเดียว มาลองใส่เลนส์โปรเกรสซีฟกับเรานะคะ หมอแว่นตาดูแลสายตาคุณด้วยความใส่ใจ